และแล้วที่ขาดไม่ได้เลยในแต่ละทริปที่เราเดินทางก็คือที่พักค่ะ คราวนี้ซายาได้มีโอกาสมาพักที่โรงแรม Soravit อยู่ตรงย่านจิมซาจุ่ยเลยค่ะ ตรงสถานีจิมซาจุ่ย ทางออก บี หนึ่ง หรือ บี สอง ก็ได้เดินทางสะดวกมาก หรือเพื่อนๆสนใจจะนั่งรถบัสตรงยาวจากสนามบินมาลงที่หน้าโรงแรมเลยก็ได้ นั่งสาย เอ ยี่สิบเอ็ด มาลงได้เลยค่ะ เส้นทางกลับก็ง่ายดายเช่นกัน สามารถขึ้นรถบัสจากหน้าโรงแรมไปลงโดยตรงที่สนามบินก็สะดวกเช่นกัน อันนี้มาดูภายในห้องกันค่ะ ซายะได้ โชคดี โชคดี ได้เอ่ออัปเกรดห้องขึ้นมาจากห้องปกติที่จองไปเนาะ ก็เลยมีขนาดที่กว้างขึ้นมาหน่อยค่ะ แต่ก็ยังรู้สึกแคบเป็นมาตรฐานของฮ่องกงอยู่ดี อืม เรื่องความสะอาดโอเค แล้วก็ เอ่อ คิดว่าค่อนข้างแคบสำหรับถ้าอยู่สองคนนะคะ เพราะว่าจะไม่มีที่กาง เอ่อ กระเป๋าสักเท่าไหร่ อืม แต่ก็ยังแนะนำอยู่ดี เพราะว่าแถวที่พักก็คือเดินทางสะดวกมาก แล้วก็ของกินเยอะมาก ไม่ต้องกังวลเรื่องอดเลย อืม ช่วงที่ไปก็คือเป็นช่วงตรุษจีนพอดี ทุกที่ก็จะเต็มไปด้วยต้นส้มและซองแดง ยังไงก็สวัสดีปีใหม่นะคะ